เพจ เฟซบุ๊ก ธนาคารไทยพาณิชย์โพสต์ข้อความระบุว่าจากมาตรการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย เพื่อให้ชื่อผู้ใช้งานโมบายแบงกิ้งตรงกับชื่อผู้ใช้ซิมมือถือ ธนาคารจะส่งข้อความผ่านทางแอป เอส ซี บี Easy และ ไลน์ เอส ซี บี Connect แจ้งลูกค้าที่มีหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ไม่ตรงกับโมบายแบงกิ้งและลูกค้าที่ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนซิมกับเครือข่ายมือถือ โดยจะส่งข้อความแจ้งภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้ลูกค้าที่ได้รับข้อความทำการติดต่อศูนย์บริการเครือข่ายมือถือที่ใช้งานอยู่ เพื่อเปลี่ยนแปลงข้อมูลและยืนยันความเป็นเจ้าของซิม ให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้รับข้อความแจ้งไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนการเข้าใช้งาน เอส ซี บี Easy App ที่ต่างประเทศ หากหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านแจ้งไว้กับธนาคารไทยพาณิชย์มีการลงทะเบียนด้วยชื่อของท่านเรียบร้อยก็จะไม่มีผลกระทบ กรณีที่เปิดบัญชีและโมบายแบงกิ้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชื่อผู้ถือครองหมายเลขโทรศัพท์มือถือไม่ตรงกับโมบายแบงกิ้งซึ่งตรวจสอบแล้วไม่มีข้อมูลการจดทะเบียนที่ผู้ให้บริการเครือข่ายทั้งคนไทยและต่างชาติ ขอให้ท่านติดต่อผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ เพื่อยืนยันเปลี่ยนแปลงข้อมูลความเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ให้ตรงกับชื่อผู้ใช้งาน เอส ซี บี Easy App ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากไม่ดำเนินการภายในเวลาที่กำหนด จะไม่สามารถใช้งาน เอส ซี บี Easy App ได้อย่างต่อเนื่อง